สวัสดีค่ะ พบกันกับโอโอค่ะ มื้อนี้พี่กัดปลา กาบเชิงเด้อค่ะโอมาหาเลาะเบิงเฮ็ดเบิงหยังซื่อๆก็พ่อ
จ้า
พ่อสิได้บ่ก็มามาพ้อเห็ดละโงกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้โอก็มากับยายนางคือเก่าจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> ใบใหม่บ้าง <laughs> มาจ้าเก็บนำกันจ้าพี่น้อง
มั่งบ่
เห็ดละโงกดอกหนึ่ง
หมานหมานเด้อจ้าเด้
จ้าเห็ดละโงกลงดงจ้าพี่น้อง
อ ดอกแรก ดอกแรกแห้งหมานจ้า
จ้าดอกแดกแข็งมันของเฮาค่ะ
มันหมานมือนี่
จ้า เห็ดเขาไข่จ้าพี่น้อง
ดอกงาม
จ้าโอ้ยไข่เนี่ย เห็ดกอแดงจ้าพี่น้อง ดินแห้งเลยเด้อจ้า แต่เห็ดก็ยังงามอยู่จ้า กอเขียวจ้ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ เห็ดได้อีกดอกหนึ่งจ้า อืม
ดอกบ่ค่อยงามเด้อ สองดอกจ้า
เห็ดผึ่งขมอยู่ค่ะจ้า
เออผมกำลังออกเด้อจ้านี่
มื้อนี้เขา มื้อนี้เข้าป่าอยู่ค่ะเนาะจ้ะพี่น้อง
นี่
ลาเห็ดผึ้งขม อ้าว พี่น้อง กอแดงจ้า อ้าวเห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้า นี่ก็เห็ดขาวดินทรายเด้อพี่น้อง
อีกดอกหนึ่ง จ้า ต้นนี้งาม
จ้ะ
จ้า ก็เห็ดขาวเลยเนาะเนาะ
จ้ะ นะ งามๆจ้ะ
ขาวบริสุทธิ์คัก
จ้ะ
ขาวคักคักขาวอลีขาวอลอ ขาวกับแดง ขาวคักเด้อจ้านี่ ขาวบ่มีหม้องติ สองจุ่มเด้อนี่ สองจุ่ม เฮ็ดเผิ้งจ้า
จ้า เห็ดกอแดงจ้า เห็ดทานจ้า แต่ก็ยังแข็งอยู่เนาะยาย
แม่นยังงามอยู่จ้ะ
จ้า เนาะมื้อนี้เก็บแต่เห็ดขาวดินทรายก็เก็บเอาพี่น้อง ได้มาแล้วจ้า
บ่มีเห็ดเก็บพี่น้องเอ้ย
จ้า
มีเห็ดขาวนี่ล่ะพอได้เก็บแหน่
อีกแล้ว ดอกจ้า
อืมสองดอกเด้อนี่
จ้า นี่ก็ผลงานของโอกับแม่เนาะจ้า มื้อนี้เห็ดก็หายากแหน่เด้อพี่น้อง ฝนเซาตกดินก็แห้งแล้วจ้าเห็ดวายแล้วเด้อจ้า ผู้ใดสิไปเก็บเห็ดก็สีเมื่อยแหน่จ้ะเมื่อยๆเลยแหละจ้ะเพราะว่าเห็ดออกห่างแห้งจ้ะ ก็ได้พอแกงหนึ่งแหละจ้ะพี่น้อง แต่ก็ย่างบ่โดนดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นมีแต่เห็ด ดินทรายเนาะจ้ะ เห็ดละโงกก็ได้มาดอกหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า สิกลับเมือเฮือนแล้วจ้ะ ย่างก็เมื่อยซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้เนาะจ้าสวัสดีค่ะ